สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์เนาะ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า เปื้อนมาทำเนี่ยอย่างมาขี้จิ ทำไมไม่เลี้ยงอะไรเลยขี้จิแปลว่าขี้เหนียวนะคะ อืม ตอบคอมเมนต์กันแล้วกันนะว่า ไม่ได้ไม่ได้ขี้จีนะเจ้า ไม่ได้ขี้เหนียวนะคะ เพราะว่า สมศรีจะจะมาระบอกนะคะ ว่าใครคิดจะเป็นแฟนฝรั่ง คุณจะต้องรู้กฎข้อนี้นะคะ ถ้าคุณไปบ้านใคร คุณจะต้องซื้อเครื่องดื่มไปเองนะคะ สำหรับคนไทยมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ สำหรับฝรั่งอะถ้าเกิดเราจะไปงานวันเกิด หรือว่าไปบ้านป่อบ้านแม่บ้านปี่บ้านน้องทุกอย่าง ส่วนมากฝรั่งเขาจะต้องซื้อกับข้าวไปเอง แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มไปเอง เหมือนไปงานวันเกิดเพื่อน เธอเธอดื่มน้ำอะไร เธอก็ต้องซื้ออย่างเพื่อนอย่างใครจะมาบ้านเราเนี่ยเขาจะต้องซื้อเครื่องดื่มมาเอง ถ้าเขาจะกินนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าฝรั่งอ่ะ เขาถือคติว่า ทุกคนต่างคนต่างทำงาน มาเหนื่อยต่างคนต่างทำงานหากินเนาะเออทำงานเก็บเงินไว้หากินไว้เที่ยวไว้อะไรเงี้ยอืมคือว่า ถ้าคุณจะดื่มอะไร คุณไปบ้านใคร คุณต้องซื้อไปเองเจ้า ไม่ว่าน้ำลำไยกับพงกับข้าว เราเป็นคนไทยสมศรีเข้าใจอยู่ว่า ถ้าเป็นคนไทยก็ไปร้านอาหารโอเคฉันเลี้ยงเธอเองใช่ไหมฉันจ่ายเธอเอง ฝรั่งไม่ใช่ ถ้าเกิดเราไปกินข้าวกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง เขาจะบวกลบคูณหารมาเลย เธอมาสามคนยังครอบครัวสมศรีไปก็จะครอบสองคนเนี่ย อืม แล้วก็ไปกับแม่ย่าสองคนเนี่ย เราจะจ่ายแม่ย่าเขาไม่ให้จ่ายนะเขารู้นะเขาจะบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ คือเขาจะแยกบินเลย ถ้าไม่แยกบินเขาก็จะหารกันเลย คนละครึ่ง เขาจะเป็นแบบนี้ แต่คนไทยไม่ใช่ คนไทยไม่เป็นไรฉันจ่ายเจ๊ก็ นิสัยคนไทยจะเป็นแบบเลี่ยงมด ทุกคน แต่ฝรั่งไม่ใช่ ฝรั่งเขาจะแยกบินนะคะ แยกแยะ อย่างสมศรีไปบ้านแม่ย่าหรือว่าครอบครัวฝรั่งบางบางคนอ่ะไปบ้านแม่ย่าหรือว่าไปบ้านใคร เวลาไปอ่ะก็ต้องซื้อกับข้าวไปด้วย ซื้อเครื่องดื่มไปต่างหาก เขาจะไม่ไปกินของกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่าง มันต้องมันต้องซื้อเนาะซื้อด้วยเงินเนี่ย อืม ทุกคนต่างทำงานหาเงิน เพื่อครอบครัวของตัวเองนะคะ เหมือนคนไทยเจ้า ถามว่าสมศรีขี้เหนียวไหมสมศรีก็ไม่ได้ขี้เหนียวนะบ้านสมศรีก็มีเครื่องดื่ม เพื่อนสมศรีมันไม่ดื่มนะคะ เวลาไปเที่ยวถึงจะดื่ม นางมาที่นี่นางมากินข้าวนางไม่อยากทำกับข้าว อืมที่บอกว่าสมศรีขี้จิไม่ได้ขี้จินะเจ้า นางไม่ดื่ม โคกสมศรีก็มีเต็มตู้เพราะอะไรเพราะว่าคุณสามีกินโคกแทนน้ำ แต่เพื่อนสมศรีมันไม่กินไง <laughs> มันมากินข้าว เพราะว่านางชอบทำกับนางนางไม่ชอบทำกับข้าว นางอยู่คนเดียวนางก็จะ เออ วันนี้มึงทำอะไรกินอย่างเงี้ย นางเพิ่งมามาจากประเทศลาว เดี๋ยวคนจะบอกเป็นว่านางเป็นลาว เดี๋ยวจะเป็นแบบ เออมีตราหน้าอีก นางเป็นคนประเทศลาวนะคะ นางไม่ใช่คนอีสานเนาะ เออ บางคนก็บอกว่า นางเหมือนคนอีสาน นางไม่ใช่คนอีสาน นางเป็นคนประเทศลาว บ้านนางอยู่ประเทศลาวนะคะ นางเป็นสาวสอง อืม นางมาอยู่นี่ นางมีพาสปอร์ตแล้ว นางอยู่ได้แล้ว ก็คบกันมาตั้งแต่สมศรีมาอยู่ใหม่ๆแล้วเจ้า ตั้งแต่สมศรีมาทำงาน สมัยแต่เหมือนว่าเออ <laughs> สิบปีที่แล้ว อันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะคะ เราจะสุ่มสี่สุ่มห้ายังจะไปบ้านฝรั่งก็เหมือนกัน ถ้าเกิดใครจะมาหาเราเนี่ย เรามีสามีใช่ไหมสุ่มสี่สุ่มห้ามาหาเราก็ไม่ได้นะ เธอจะมากลางค่ำกลางคืนมาเดินเดินกลางคืนว่านี่ฉันมีธุระฉันไม่หาเธอเลยไม่ได้นะคะ ฝรั่งคุณจะไปบ้านใครคุณต้องนัดก่อนหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แต่ของสำหรับของสมศรีเนี่ยเออสมศรีอยู่บ้านใช่ไหม เพื่อนจะมามาได้ คือสามีสมศรีเขาไม่ถือ แต่ฝรั่งบางคนไม่ได้นะ มันก็ขึ้นอยู่ตีบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน เออ เหมือนกับครอบครัวสมศรีแหละจ้ะสมศรีอยู่กับจาคอบจาคอบเขาไม่เป็นไรเขารู้โอเค เพื่อนคนนี้มาเขาไม่เป็นไรจะมาเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องรู้ขอบเขตของเราเอง เราเป็นเมียเราต้องรู้ว่าเอออันนี้ขอบเขตมันได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้ ไม่ใช่ว่ากูนอนอยู่มึงจะมาเรียก อันนี้ไม่ได้ อันนี้กับได้เหมือนกันนะคะ เนาะ บ้านถามว่าบ้านมันไกลไหมบ้านมันไม่ไกลค่ะมันนั่งรถเมล์จากบ้านบ้านมันมาบ้านสมศรีเนี่ยประมาณสามป้ายสามหรือสี่ป้ายนี่แหละ นางก็ นางเป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าว นางอยู่คนเดียวเวลาสมศรีทำกับข้าวเนี่ยนางก็จะถามว่ามึงทำอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็นะบางทีนางนางก็ซื้อมาให้อย่างมะคงมะเขือมันนางก็ซื้อมา มันก็เป็นธรรมดาสมศรีก็เป็นคนแบบว่าเออทำกับข้าวกับเพื่อเปื่อน แต่นางไม่กินหมูไงนางกินแต่เนื้อกับไก่ สมศรีอยากกินหมูมันก็จะอยากหน่อยเวลาทำกับข้าวเนาะอืม ก็นี่แหละเจ้า เรื่องใส่รองเท้าก็เหมือนกันเออยังอู้เรื่องใส่รองเท้าแล้ว เผื่อใครไม่เผื่อใครไม่เห็นเนาะคลิปสั้นใส่รองเท้าเข้าบ้าน ฝรั่งทุกคนบอกก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านเจ้าเพราะอันอย่างเพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองหนาวใช่ไหม เขาก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านมันเป็นธรรมดานะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเออข้างนอกอ่ะมันไม่ได้ไปเหยียบ อึหรือว่า เอ่อขี้โคลนที่ไหนเนาะ มันก็มีแค่ฝุ่นติดเข้ามาเนี่ยอย่างสมศรีพาหมาไปเดินนะถ้าหมาอึสมศรีก็ต้องเก็บเจ้า เขาจะเก็บมดถ้าหมาอึอะเนาะอันนี้มันก็เป็นธรรมดาติดใส่รองเท้าเข้าบ้านนะคะ บ้านฝรั่งมันจะเป็นแบบนี้เพราะอากาศมันหนาว อืม อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาตอบคอมเมนต์นะคะเผื่อคนไหนข้องใจ ต้องหูไว้อันนี้คือนิสัยฝรั่งเจ้าอย่างที่บอกนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ติดติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะคะ สมศรีชีวิตต่างแดนเหมือนกัน สวัสดีเจ้า